สามเทคนิคปลุกความเชื่อสู่ความสำเร็จค่ะ หลายคนเกิดมาก็คืออยากประสบผลสำเร็จ การที่จะประสบผลสำเร็จได้ นั้นจะมีอะไรบ้าง ฟังดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง เรามีความเชื่อค่ะ มีความเชื่อว่าเราทำได้ เชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ ในสิ่งนั้นไม่ว่ามันจะยากหรือมันจะง่ายแค่ไหน คุณก็จะทำสำเร็จ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ค่ะ ข้อที่สอง เชื่อว่าตนเองนั้นมีความเชี่ยวชาญ คุณเชี่ยวชาญด้านไหน เรื่องเกี่ยวกับงานของคุณ เกี่ยวกับสินค้าคุณ คุณสามารถอธิบายรายละเอียดได้ชัดเจน มีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องนั้นๆ คนที่อยู่ต่อหน้าคุณ เขาได้รับฟังคุณ เขาจะมีความชื่นชม มีความภูมิใจและอยากจะฟังคุณมากกว่าคนอื่น นั่นแหละค่ะ คือคนที่มีความเชี่ยวชาญ คุณก็จะประสบผลสำเร็จในคำพูดที่พูดออกไปกับลูกค้า สร้างความมั่นใจให้ลูกค้า และลูกค้าก็จะสามารถซื้อสินค้าของคุณได้อย่างพออกพอใจ ข้อที่สาม คุณจะต้องเชื่อมั่นในบริษัท บริษัทของคุณที่ก่อสร้างขึ้นมา คุณมั่นใจในบริษัท คุณเชื่อถือมันในบริษัท การที่คุณจะออกไปพูด ออกไปพบกับลูกค้า ออกไปเจอกับใคร เมื่อคุณมีความมั่นใจทั้งในบริษัท ทั้งในสินค้าของคุณ คุณก็จะสามารถทำมันได้อย่างดี สร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ ความเชื่อของเรานี่แหละค่ะ จะสามารถผ่านอุปสรรค สามารถทำให้คุณนั้นประสบผลสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยม ในเมื่อคุณอยากมีรถ อยากมีบ้านหลังงามๆ อยากมีรถคันสวยๆ อยากมีเวลาอยู่กับครอบครัวของคุณ ถ้าคุณสร้างความเชื่อให้เกิดขึ้น ทั้งสามอย่างนี้ คุณจะประสบผลสำเร็จในชีวิต จะพบกับสิ่งที่คุณอยากจะได้ อยากจะมี อยากจะเป็นอย่างแน่นอนค่ะ ใครพร้อมที่จะประสบผลสำเร็จแล้วบ้าง พิมพ์มาค่ะ ฉันประสบผลสำเร็จ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ